เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับคันนี้ เป็น Mitsubishi Lancer ครับกับราคา สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับเกียร์ออโต้ด้วยเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี แอร์เย็น เล่มเอกสารชุดโอนครบเลยนะครับราคานี้ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามไว้ก่อนเลยนะครับจะไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆตัวคลิปใหม่ๆครับมีมาให้เลือกกันเป็นประจำทุกวันนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ตอนนี้แล้วก็รีวิวดูคันนี้กันรอบๆก่อนนะครับเป็น Mitsubishi Lancer ปี เก้าแปด นะครับ ราคา สองหมื่นเก้าพัน บาทครับเจ้าของบอกขอราคานี้เลยนะครับงดต่อนะครับขอราคานี้เลย ถ้าสนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับถ้าว่าราคายังตึงไปก็ผ่านก่อนได้นะครับลองเรื่องดูคันอื่นครับมีให้เลือกอีกหลายคันที่หน้าช่องของเราได้เลย ครับคันนี้พิกัดดูรถอยู่โคราชครับสนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับกันได้ ครับเล่มเอกสารชุดโอนครบเครื่องดีแอร์เย็นเกียร์ออโต้ สีสันก็มีริ้วรอยบ้างตามรูปครับภายในเบาะหนัง เบาะหนังดำแดงครับหน้าต่างไฟฟ้าทั้งสี่บานสภาพดีครับ เบาะเข้าชุดทั้งหน้าหลังเลยครับแผงประตูด้วย สวยๆครับสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ